ได้เห็น
วันนี้เราเดินทาง
หมูย่างใบ
มาที่ตลาด
ชะพูข้าวเหนียวหน้าหมูหลากหลายน้ำพริกปลาฟูนมากมาย
น้ำนะครับเขาเรียกว่าตลาดต้าน้ำบ้าน ต้นตาล
ให้เลือกหา
ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ยำมานุนลาปูแคบหมูที่ดาดอยสายไหม
เป็นตลาด เหมือนกับลักษณะตลาดของชุมชนนะครับตลาดชาวบ้าน
ข้าวซอย กาแฟโบราณของไทยน้ำสมุนไพรโบราณ
มีของขายเยอะมากนะครับ ห่างจากตัว
ก๋วยจับยวนในตำนาน
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีก็ประมาณ
ไอติมกะลงขนมวงขนมเบื้องยวน
ไม่ถึง 10 กิโลเมตรนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ
ผัดไทยเชิญชวน
ไปดูอาหารประจำมี แบบเมื่อวานนี้เลยอ่ะ มีแบบที่บ้าน
สั่งอะไรพี่บอกหนูเลยหนูซื้อให้ได้หมดทุกอย่างโทษทีสั่งยังไม่ได้เลยมาละมันไม่มี ไม่ขายให้ยืมใช้ ให้ยืมใช้ ให้ยืมใช้ที่นี่แหละ
ห่อหมกปลาช่อนห่อเดียวพอจ้า ไม่เธอก็ใส่เห็ดด้วยดิ ตอนนี้กำลังซื้อน้ำตาลมะพร้าวถุงเท่าไหร่เธอ ถุงละ50 บาทเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ ทำจากต้นอ้อยหรือเปล่า <laughs> น้ำตาลมะพร้าวแท้ทำจากอ้อยหรือเปล่า <laughs> ทำจากมะพร้าวนะครับ
แท้นะคะไม่แท้มาต่อว่าได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นขนมเทียนแก้ว
ถุงใหญ่50ถุงเล็ก25ค่ะ
ถุงใหญ่50ถุงเล็ก25เอาเล็กก็พอจ้า ตรงนี้ก็เป็นบริเวณริมน้ำนะครับเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับก็จะเป็นบริเวณที่มานั่งทานอาหาร ลมเย็นพักผ่อนหย่อนใจในแพก็ สามารถ ทานในแพได้นะครับ อันนี้แพค่อนข้างจะ เอียงเนื่องจากว่าน้ำมันลดนะครับ แพเลยเอียง ตลาดนะครับก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนี่นะครับมีหลายโซนนะครับแบ่งเป็นโซนขายผักผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกแล้วเอามาขายเองแล้วก็เป็นโซน อาหาร นะครับก็จะขายอาหารอะไรเยอะมากนะครับ ของกินไม่ต้องห่วงเต็มไปหมด เป็นตลาด ลักษณะคล้ายๆตลาดริมน้ำนะครับไม่ใช่ตลาดในน้ำเป็นตลาดริมน้ำ ของกินของขายเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่า ไข่ปาล์มกระทงละ10 บาทนะครับก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะครับน่าจะทำจากไข่ไก่แล้วก็ทรงเครื่องนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นไข่หมึกย่าง เสียบไม้ย่าง หน้าตาแปลกๆ <laughs> ท่าทางจะอร่อยนะครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาส้มไร้ก้างนะครับ65 บาท ใกล้กันอาจจะเป็นปลาส้มไร้เนื้อไม่ใช่อันนี้ไส้กรอกอ๋อไส้ไร้ก้างนะครับมีปลาร้าทรงเครื่องด้วย อันนี้อาหารเราก็มาแล้วนะครับเป็นกุ้งเผานะครับตัวใหญ่ๆจากร้าน ทองชุบ อยุธยาที่วัดอะไรนะแถว วัดตราชู อันนี้ก็จะเป็นแกงคั่วหอยขมอร่อยมากครับ มีปลาสลิดทอดด้วย ตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะครับ ก็จะมีข้าวคลุกกะปิ ส้มตำและ อีกอย่างหนึ่งก็คือผัดกะเพรา หมูสับโบราณ พร้อมกับไข่ดาว และก็ตอนนี้เราก็จะมีโอเลี้ยงมาอีก2แก้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเดินที่ตลาดนัด ที่สระบุรีนะครับของขายก็ยังไม่ค่อยได้วางเท่าไหร่ วางอยู่ประมาณ ไม่ถึง 10% เนื่องจากเรามาเร็วเกินตอนนี้เรามาตอนบ่าย 2แม่ค้าแม่ขายกำลังเอาของลง ตอนนี้ก็มีประมงน้ำจืดนะครับมาหาปลา อยู่บริเวณใกล้ๆกับ ฟาร์มสุขสถิต เปลี่ยนชื่อเป็นรีสอร์ทสุขสถิตแล้วดูท่าทางจะ หาปลาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่ง ดูแล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ หาปลา นี่ก็บรรยากาศของฟาร์มสุขสถิตนะครับที่เห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นการ ปลูก จะมีทั้ง ทานตะวันแล้วก็ ปลูกถั่วดิน ถั่วลิสง หรือเปล่า <laughs> อ๋อจะปลูกถั่วดินกับถั่วลิสง จะดูว่าฝนตก ติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับต้นทานตะวันก็ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วสูงประมาณคืบหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับอีกด้านหนึ่งนะครับตอนนี้ เป็น ลำน้ำข้างฟาร์มสุขสถิต ก็จะมีน้ำไหลเอื่อยๆมานะครับ สวยงามมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่กำลัง จะสร้าง ที่พักไว้สำหรับ นั่งและนอนพักผ่อน นะครับก็จะดูเห็นว่ามี ลำน้ำ เล็กๆไหลผ่าน แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ไร่ของชาวบ้าน อีก คนหนึ่งนะครับที่เขาปลูก ต้นไผ่แล้วก็ปลูก ต้นไม้ไว้ บางส่วน จะดูภาพของ ลำน้ำ เล็กๆที่ไหลผ่าน ฟาร์มสุขสถิต น้ำนี้ก็จะไหลลงมาจาก อ่างเก็บน้ำด้านบนนะครับจะมีอ่างเก็บน้ำด้านบนก็จะปล่อยน้ำออกมา เล็กน้อยเท่านี้นะครับแต่ว่าช่วงไหนที่เกษตรกรต้องการจะใช้น้ำเยอะๆเขาก็จะปล่อยมาอาจจะเป็นสัปดาห์ละ1 วันนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้น้ำ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นดาดฟ้าของที่พักของฟาร์มสุขสถิต ข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนนอนได้1ห้องมี1ห้องโถงแล้วก็มี ห้องน้ำ2ห้องไว้ให้ สำหรับใครที่จะมานอนพักหรือไม่ก็มากางเต็นท์ก็สามารถที่จะนอนได้นะครับ อันนี้เพิ่งกำลังก่อสร้างนะครับก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ มีหลังคามีอะไรไว้สำหรับนั่งจิบกาแฟได้ครับ
พัฒน์และก็โคออป ในกลุ่มธุรกิจนี้ยังไม่มีธุรกิจไทยเข้ามานะค ครับ จึงน่าจับตาดูมากๆ กับการมาของ CP ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ อย่างในไทยเราก็จะเป็นโลตัสบิ๊กซีนะครับ ส่วนที่เวียดนามตลาดนี้ถูกครอบครองเบ็ดเสร็จโดยทุนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็มีประมงน้ำจืด
โก
เตรียมตัวมาหาปลาแล้วนะครับ
เวียดนามเดิม
ก็จะมี
เป็นเจ้าตลาดหลักเจ้าของเครือเซ็นทรัล
อยู่สองท่าน เอาแหมาหว่าน
มาร์ทของเกาหลี
ไม่รู้จะพอจะมีปลาหรือเปล่าทีนี้ดูแล้วปลา
มีตลาดจีมาร์ทมาแข่งนิดๆหน่อยๆ
ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับเนี่ย
จีเข้าไปถึง ที่เซ็นทรัลเข้าไปเทคโอเวอร์เรียบร้อยแล้ว ต่อมากันที่ห้างค้าส่งนะครับ ถ้าเทียบกับไทยนั่นก็คือแมคโครนั่นเอง ที่เวียดนามมีเมกามาร์เก็ตของคนไทยอีกเช่นกันในเครือไทยเบฟ และก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ทุนไทยเนี่ยได้ยึดหัวหาดแล้วเรียบร้อยไร้คู่แข่งเลยในกลุ่มนี้ ต่อมาจะเป็นกลุ่มห้างสรรพสินค้านะครับ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่มีทุนไทยเข้าไปที่เวียดนาม ในไทยเราเนี่ยก็เป็นลักษณะเช่นเซ็นทรัลเดอะมอลล์แต่ที่เวียดนามเนี่ย
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ฝนก็เริ่มตกลงมา แต่ฝนตก แดดก็ยังออกอยู่นะครับ ก็ตกค่อนข้างจะหนักนะครับ ค่อนข้างจะหนัก บรรยากาศดีมาก มีลมพัดเย็นๆ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดว่า ฝนจะสาดเข้ามาข้างในนะครับ เราก็อยู่ในที่ที่มีหลังคา ดูบรรยากาศของฝนตกแล้ว สดชื่นครับ มีความสุขครับ บรรยากาศของฟาร์มสุขสถิต ไล่นะก็ไล่อะไรนะก็ตัดหมดละ
ทานตะวันเหรอ
อ๋อไล่ทัด
ตอนนี้ดินมารถละพันแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ ฟาร์มสุขสถิตปรับปรุง ใหม่ใช่ไหม เมื่อก่อนรถเข้ามาฝั่งนี้ไม่ได้ตอนนี้เจาะช่องทางเพื่อให้รถเข้ามา ไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์เพราะว่าคาดว่าหน้าหนาวนี้จะมาไม่ต่ำกว่า100ก็เลยต้องเจาะช่องทางไว้เดี๋ยวจะมีเต็นท์มากางนอน